หัวหน้าคะ นั่นข้าวฉันนะคะ
นี่มันบ่ายโมงกว่าแล้วจะมากินข้าวอะไรตอนนี้
พวกเรายังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ช่วงพักเที่ยงเราก็ทำงานกันอยู่เลย
แต่นี่มันเวลาทำงานไม่ใช่เวลากินข้าว ทำงานในเวลาพักเองฉันไม่ได้สั่งให้ทำสักหน่อย ไม่ต้องกิน กลับไปทำงานได้แหละ เย็นนี้ไม่ต้องกินมาม่าแล้ว
คุณดีมคะ ขอข้าวกล่องฉันคืนเถอะค่ะ
นี่เหรอ ไม่ให้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้กิน
เออฉันจะไปกินในเวลางานค่ะแต่จะเอากลับไปกินที่บ้านตอนเย็นขอคืนเถอะนะคะ
ถ้าฉันให้พวกแกก็กินในเวลางานนะสิเสียเวลาทำงานหมด ฉันจ้างมาทำงานนะไม่ได้จ้างมากินข้าว
ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
ฉันไม่ได้โง่นะพวกคนงานชั้นต่ำ คำพูดเชื่อถือได้ที่ไหน
เออคุณดีมคะ แล้วเงินโบนัสประจำปีล่ะคะพวกฉันจะได้ตอนไหน
โบนัสอะไรไม่มี เป็นแค่คนงานชั้นต่ำ มีสิทธิ์อะไรได้โบนัส
แต่ตอนประชุมประจำปีคุณอันบอกว่าพนักงานและคนงานทุกคนจะได้เงินโบนัสนี่คะ
พนักงานออฟฟิศได้แต่คนงานไม่ได้หัดเจียมตัวซะบ้างพวกใช้แรงงาน อุ๊ย
คุณดีมคะ
คะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คนงานพวกเนี้ยกินข้าวในเวลางานฉันจับได้ยึดไว้แต่พวกเขาไม่ยอมค่ะ
แล้วทำไมถึงกินข้าวในเวลาทำงานล่ะคะ
ก็ตอนพักเที่ยงพวกเราทำงานค่ะ เลยไม่ได้กินข้าวพอจะมากินข้าวหัวหน้าก็ไม่ให้กินบอกว่าตอนนี้เป็นเวลางาน
นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาทำงานจริงๆ
ฉันบอกแล้วตอนนี้มันเวลาทำงานกลับไปทำงานได้แหละ อย่าแอบอู้งานล่ะตั้งใจทำงานให้มันคุ้มกับเงินเดือนหน่อยฉันจะได้ไม่ต้องมานั่งตากแดดตากลมแบบนี้
พวกเราไม่ได้อู้งานนะคะมีแต่หัวหน้านั่นแหละค่ะที่ใช้งานจนพวกเราไม่ได้พัก เงินเดือนก็จ่ายช้าเงินโบนัสประจำปีก็ไม่ได้
อย่ามาใส่ร้ายฉันนะพวกคนใช้แรงงานจ้างมาทำงานก็ดีแค่ไหนแล้ว
พอได้แล้วค่ะคุณดีม เอาข้าวกล่องคืนคนงานเข้าไปค่ะ
คืนทำไมคะ พวกเขากินข้าวในเวลางานจริงๆนะคะ
ถึงตอนนี้จะเป็นเวลางาน แต่เขาก็ทำงานทดแทนให้เราตอนเที่ยงแล้วไงคะ ถ้าไม่ให้เขากินข้าว เขาจะเอาแรงไหนกลับมาทำงานให้เราต่อเหรอคะ
นี่
กลับไปกินข้าวเถอะค่ะ แล้วบ่ายสองกลับมาทำงานต่อนะคะ ส่วนเรื่องเงินเดือนแล้วก็โบนัส ฉันจัดการเองค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอัน
คุณดีมคะ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะคะ
คุณอันจะให้ฉันหยุดงานเหรอคะพรุ่งนี้ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่แค่พรุ่งนี้ค่ะ ฉันหมายถึงต่อไปไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
จะไล่ฉันออกเหรอคะ ฉันไม่ได้ทำผิดอะไร จะมาไล่ฉันออกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ยังจะกล้าพูดอีกเหรอคะ ว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
คุณอันจะมากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ มีหลักฐานอะไรว่าฉันทำผิด ถ้าไม่มีฉันฟ้องบริษัทคุณนะคะ
หรอคะ ฉันก็มีหลักฐานความผิดของคุณเหมือนกัน คุณโกงโบนัสพนักงาน เอาเงินเดือนของเขาไปใช้ก่อน จึงทำให้จ่ายเงินล่าช้า ขาดงานก็ไม่ลางาน ชอบอ้างว่ามาไซต์งานเพื่อมาตรวจงาน แต่พอฉันมาที่เนี่ยก็ไม่เคยเจอหน้าคุณเลยนะคะ ฉันเตือนคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าทำแบบนี้อีก ให้โอกาสปรับปรุงตัวมาตลอด แต่ก็ยังทำแบบเดิม ฉันทำงานร่วมกับคนแบบนี้ที่จ้องจะเอาเปรียบคนอื่นแบบคุณไม่ได้หรอกนะคะ
คุณอันคะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไม่มีครั้งต่อไปแล้วค่ะ กลับไปออฟฟิศเก็บข้าวของของคุณซะ ส่วนเงินโบนัสของพนักงาน ถ้าไม่ได้คืนภายในอาทิตย์นี้ ฉันดำเนินคดีกับคุณแน่